สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ลุงบ๊อบจะพามาดู วิธีการ โน้มกิ่งหม่อนนะครับ เพื่อให้ออกลูกเยอะๆนะครับ อันนี้จะเป็นการโน้มนะครับ เพื่อสะดวกในการเก็บด้วยนะครับ วิธีทำนะครับ ก็จะ มีลวดครับ เราก็จะปลูก ต้นหม่อนนะครับเป็นแถว นะครับ ห่างกันประมาณ 1 เมตรครับ นะครับ ระหว่างต้นนะครับ 1 เมตรแบบนี้นะครับ ระหว่าง ความห่างระหว่างแถวก็ประมาณ 4 เมตรนะครับ พอได้ขนาดแล้วนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ 8 เดือนครับ 8 เดือน ต้นก็จะโตนะครับ เราก็จะมาโน้มกิ่ง อันนี้นะครับ แบบนี้ อันนี้ ทำการรีใบไปแล้วนะครับ เตรียมโน้มนะครับ แถวนี้นะครับ ส่วนแถวนี้ได้ทำการโน้มไปแล้ว อันนี้ต้นเล็กอยู่ ยังโน้มไม่ได้นะครับ เพราะว่ากิ่งมันสั้น มันยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวแรกเราก็จะมี นะฮะฝังเสาขึงลวดนะครับ ขึงลวดตรงกลาง ต้นนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็มีด้าน ข้างนะครับ ด้านข้างจะมี2เสา เสานี้ด้วยนะครับ หัวท้าย แล้วก็ขึงลวดครับ ขึงลวด เห็นฮะ ขึงลวดไปนู่นเลย ไปท้ายแปลงเลยนะครับ ระหว่าง อันนี้ระหว่าง2ต้นนะครับ2ต้นผมจะฝังสมอ สมอนะครับ ใช้ลวด ดึงลงมา เห็นไหมครับ ดึงลงมาฝังหลักตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันดีดขึ้นนะครับ นู่นฮะ เป็นแถวไปเลย ปึ๊บ เราก็จะโน้มนะครับ ความสูง จากต้นนะครับ เอาไว้ประมาณ 1.20 เมตร นะครับ ความสูงของต้น 1.20 เมตร เราก็โน้ม ออกมาประมาณ 1 เมตรครับ นี่ฮะ ระหว่างลวด ด้านข้างกับตรงกลางนะครับ ห่างกันประมาณ 1 เมตรครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ตรงกลางกับด้านข้างก็ 1 เมตรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โน้มลงมาก็ใช้เชือกฟาง ผูกเลยนะครับ ปึ๊บโค้งมาอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการโน้มคิดว่า กิ่งนะฮะ กิ่งที่อยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับลวดอยู่ตรงกลาง นี่ฮะกิ่งที่อยู่ฝั่งนี้เราก็จะโน้มไปฝั่งนู้นนะครับ กิ่งที่อยู่ฝั่งนู้น กิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราก็จะโน้มมาฝั่งนี้ครับสลับ เป็นการสลับฟันปลาไปนะครับ โครงสร้างก็จะเหมือน ยังไงอ่ะเป็นเหมือนกับซี่โครงเห็นไหมฮะซี่โครง เป็นซี่โครงโค้งมา ที่เก็บ มันจะได้เก็บง่ายๆครับเวลาเก็บเราก็ เดินเก็บเอาเก้าอี้มานั่งเก็บก็ได้ครับใต้ต้นเลย มาดูอันที่เพิ่งโน้มไป เมื่อประมาณ10 วันที่แล้วนะครับนี่ครับ กำลังแตกช่อเลยออกลูก ออกลูกเยอะนะครับ เนี่ยออกทุกช่อเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็จะออกมาแบบนี้ นะครับ เล็กๆเนี่ยออกมา กำลังเป็นลูกนะครับ เนี่ยก็จะเป็นสวยครับสวยสวยโครงสร้างสวยครับ ส่วนมาดูแถวนี้ เก็บลูกไปแล้วครับหมดรุ่นแล้ว ประมาณ เกือบ2 เดือนครับ2 เดือน เก็บลูกหมดแล้ว เยอะครับออกเยอะ นี่ฮะ เราก็จะทิ้งไว้ ประมาณ 15-20 วันครับแล้วค่อยมาตัด เพื่อตัดกิ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็จะตัดตรงนี้เพื่อให้มันแตกยอดใหม่นะครับริใบออกให้หมดเลย ซึ่งเราไม่ต้องโน้มใหม่แล้ว นี่ครับโน้มไว้ทีเดียว นี่ฮะลูกก็ยังเก็บไม่หมดก็ยังพอมีนะครับ ยังพอมี ยังไม่หมดนะครับ เนี่ยยังพอมี ลูกเล็กๆ นี่ครับ นี่ นะครับวันนี้เตรียม อันนี้ <laughs> เพิ่ง ตัด โน้มไปนะครับโอ้ออกลูกเยอะมากเลยครับ เนี่ยจอกทุกแขนงเลย ออกเยอะมากนะครับเยอะมากเลย เห็นไหมครับ โอ้โหรอเก็บทีเดียวเลยเนี่ย นี่ครับอันนี้แถวนี้เราจะทำแบ่งครึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้โน้มไป15วัน อีก15วันเราก็มาโน้มฝั่งนี้เห็นไหมครับ กะว่า15วัน มันจะได้สุกเป็นรอบๆพอดีนะครับ ได้ผลผลิตเป็นรอบๆ อันนี้หมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้ว ยังจัดการไม่ดีครับตรงนี้ มันเลย ไม่ต่อเนื่อง เพิ่งทำครั้งแรกครับเพิ่งทำ เนี่ยนะครับ มาดูฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยปลูกไว้ต้นใหญ่แล้วนี่ฮะ จะได้เตรียมโน้มนะครับ เนี่ยมีอีก2แถวนะฮะต้นใหญ่ๆ2แถวเลย อันนี้จะขึงลวดไว้แล้วขึงลวดตรงกลางไว้นะครับ ขึงลวดตรงกลางไว้ ตอนแรกเราก็โน้มมาด้านข้างก่อนนะครับ ตามลวดเนี่ย ตอนกิ่งเล็กนะครับเพื่อ จะให้มันกิ่งเยอะๆเราจะได้โน้มออกซ้ายออกขวานะครับ นะครับ อันนี้เป็นหม่อนนอกครับ เป็นไวคิง <laughs> ปลูกไว้ครับปลูกแซมๆไว้ไวคิงนะครับ อันนี้ก็จะมีดำออส ตุรกีนะครับ นี่ฮะทำไว้2แถว อันนั้นก็จะเป็น ไต้หวันแม่ช่อ หม่อนไต้หวันแม่ช่อ ก็มีเหมือนกันแถวหนึ่ง ปลูกไว้ครับแซมๆกับต้นทุเรียน ผมจะปลูกต้นทุเรียนไว้ด้วยนะครับ มีต้นทุเรียนเนี่ยครับแซมๆไว้ ต้นเล็กๆแล้วเดิมอยู่เลย <laughs> นะครับ มีทุเรียน ปลูกแซมๆต้นทุเรียนไว้นะครับถึงพื้นที่ว่างอะไรปลูกเพื่อให้บังแดดให้ต้นทุเรียนด้วย นะครับมีต้นมะละกอกล้วย พริกก็มีครับมะม่วงอะไรก็มีปลูกแซมๆกันไว้นะครับ มะม่วงโอ้มะม่วงออกช่อเลยครับเนี่ย สังเกต นะครับจำไม่ได้ว่ามะม่วงพันธุ์อะไรน่าจะเป็นมะม่วงพันธุ์ลูกใหญ่ๆอะครับ นะออกช่อแล้วเนี่ย อันนี้ใช้น้ำหยด อ๋อเป็น น้ำสปริงเกอร์ทำเองครับเนี่ย เราก็ตัด เอาท่อไมโครมาตัด แล้วก็ เฉือนเป็นรูเล็กเนี่ยครับมันก็จะเป็นน้ำก็จะพุ่งออกเป็นสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ ประหยัดครับประหยัด ไว้ เกษตรต้องลงทุนน้อยๆครับ ถึงจะได้กำไร อ๋อนี่มีต้นฟิก ครับมะเดื่อฝรั่ง ได้มา ผมก็มาลงไว้ กำลังจะโตครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้พาชมคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ อ๋อมาดู ดำออสนะครับดำออสตัดกิ่งไว้ แตกยอดใหม่นะครับกำลังแตกยอด มีลูกครับลูกติดขึ้นมาแล้ว เนี่ยดำออสตุรกีครับ ตัดไว้แตกกิ่งพร้อมลูกครับพร้อมลูกออกมา เห็นไหมครับ การปลูกหม่อนครับง่ายๆครับ เราให้ออกลูกตอนไหนก็ได้บังคับได้นะครับ อร่อยด้วย ทุเรียนต้นนี้โตแล้วครับ อันนี้พาชมคร่าวๆนะครับ พาชมสวนคร่าวๆ เดี๋ยวยังไงจะมาสอนวิธีการโน้มการตัดใหม่นะครับ อันนี้พาชมคร่าวๆก่อน นะฮะ มีฝรั่งแดงครับ องุ่น ข้างๆผมทำองุ่นไว้ด้วย นะครับเป็น โครงสร้างแบบประหยัดครับหาเศษไม้เศษอะไรมาทำ มีเศษเสาเก่าๆก็มาทำมาต่อเอานะครับ มีลิ้นฟ้าเพกา พันธุ์พื้นบ้านเลยครับเนี่ยเอาจากป่ามาปลูกเหมือนกัน ปลูกให้เป็นร่มเงาของทุเรียน อันนี้ทุเรียน2 ปีแล้วนะต้นเล็กๆอยู่เลย นี่เตรียมต้นกล้ามาเพื่อปลูกใหม่ เอาไว้ไป ซ่อมต้นที่มันตายนะครับ ตายไปหลายต้นเหมือนกัน ปลูกปีที่แล้ว มีทุเรียนมีเงาะ นะครับปลูกใต้ต้น เพกานะครับหรือบักดินไม้นั่นแหละ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโน้ม แถวนี้นะครับ โน้มลงมาผูกลงมานะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับคราวหน้าเดี๋ยวจะทำเป็นขั้นตอนการทำให้ละเอียดเลยอันนี้ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวทำเป็นคลิปการโน้มการแต่งกิ่งให้ดูนะครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ